รับไปดำเนินการตรงนี้ให้เสร็จภายใน1 วัน 2 วัน นี้นะครับ จะ ต้องทำอะไรต้องไปกระเทาะออกหรือไง
ตรงนี้พี่โอจะเอาทุ่นต่อเข้ามาจนถึงฝั่งก่อนถูกไหมครับช่วง
ใช่
คือในส่วนของโป๊ะ พอดีทาง เกาะล้านในส่วนที่เป็น โป๊ะสีฟ้าตรงกลางก็เลยว่าถ้ามีความต้องการนะคะก็ทางพิจารณาก็ไปลากตรงนี้ทางกรมผู้
แต่บังเอิญว่าไปสำรวจแล้วพอใช่ไหมพอนะ พอครับไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนก็ได้
จะมีคนงานมีเครื่องไม้เครื่องมือเชื่อมเดี๋ยวผมขอประสานจากประชุมเสร็จเดี๋ยวผมขอลงไปแจ้งให้เขาสั่งการต่อ
หรือว่าดึงทุ่นให้เรือเทียบได้เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะมีสัก 2-3 วันที่ว่าเกิดมันมีคนบาดเจ็บเย็นนี้
คนที่ใช้รถกล้องอยู่ทำได้ไหมกล้อง เอาว่ากล้อง
ที่สำหรับลากเรือขึ้นลงนะครับแต่ปัญหาก็คือว่ามันเป็นคอนกรีตนะครับเพราะฉะนั้นอย่างสปีดโบ๊ทเนี่ยที่มาเนี่ยนะครับถ้าเขาลักษณะอย่างนี้ครับรถก็จะเรือก็จะครูด เนี่ยครับตรงนี้จะมีเป็นทุ่นโป๊ะแบบนี้ครับวางอยู่นะครับตรงนี้เป็นจุดลากเรือขึ้นลงแล้วก็น้ำก็จะมีน้ำขึ้นน้ำลงด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้วันนั้นท่านที่ปรึกษาก็ได้พิจารณาดูแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำได้และขณะนี้ลักษณะนี้ครับ ตรงนี้ก็เป็นสมมติว่าเป็นโป๊ะที่เราเอามาต่อนะครับแต่ตรงนี้ยังมีปัญหาที่ว่ายังเป็นปูนซึ่งเป็นหินขรุขระ
จะไปใครดีทางหมอกล้อง
เนี่ย ได้หมดเลย
พี่โอผมจะเอาพี่จรัญนะ
พิจารณา
ได้ครับเดี๋ยวผมให้
กำลังเดี๋ยวดูหน่อยนะ
ถ้าจะเป็นทีมโยธานะครับ
ต้องทำอะไรบ้างเยอะไหม
เครื่องไม้เครื่องมือ
ทำเยอะไหม
จุดเชื่อมพอ
ครั้งนี้ถือว่าทรุดโทรมและชำรุดถึงขั้นที่ พื้นรองนะครับดูภาพถ่ายก็รู้แล้วนะครับ ซีเมนต์นี่บวมหมดแล้วนะครับไปถึงเหล็กเนื้อในก็เป็นสนิมหมดอันนี้นะครับแต่นี้ว่าใน worst case เนี่ยถ้าไม่ใช้ท่าจริงจะไปใช้ท่าไหนนะครับหรือจะไปใช้จุดไหนที่จะเป็นจุดที่ระบายคนหรือว่าเชื่อมต่อคนจากจุดปลายทางต้นทางอย่างไรนะครับ ส่วนหนึ่งก็ดีใจ
ก็ เดี๋ยวถ้าใหม่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะแจ้งทางโรงพยาบาลทางอะไรเวลามีคน